สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender และในวันนี้เนี่ยผมอยู่กับ ไอ ดี ของน้องวอเตอร์นะฮะ น้องน้ำมาเอาเป็นว่าชื่อน้องน้ำแล้วกันนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมจะเริ่มรีวิวจากตัวนี้ละกันนะฮะ นั่นก็คือ Dragon Mage ตัวนักเวทมังกรนะครับคุณผู้ชม เป็นตัวที่เก่งเรียกได้ว่าติด top meta ณปัจจุบันในเรื่อง damage เลยนะฮะ damage โคตรเยอะถ้าเป็น buff Almighty นะครับคุณผู้ชม แต่ ไอ ดี นี้ที่น้องเขาให้มารีวิวนะฮะ ก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เป็น Dragon Mage Level เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ เป็นตัว Secret ที่หาได้จากประตูมังกรนั่นเองนะคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโจมตีไฮบริดนะครับคุณผู้ชม มอนจะบินมอนจะเดินก็โดนพี่แกตีหมดนะครับ ฉะนั้นก็ไว้ใจได้เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ใช้เป็นเอ่อ Spirit True Spirit นะครับ ก็เป็น Spirit ที่ดีที่สุดแล้วในเรื่องของ damage นั่นเองนะครับ buff ใช้เป็น buff Requiem หนึ่ง buff Requiem หนึ่งเนี่ยก็โดน buff มาแล้วด้วยนะครับ damage นะฮะ stat A cooldown A บวกระยะสุดที่ S เลยนะครับคุณผู้ชม เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอดูแป๊บว่ามันใช้ของ Evo อะไรนะฮะ เหมือนว่าจะต้องใช้ไอเทม Evo เนี่ยสองชิ้นด้วยนะครับ เป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน ใช้ สอง ชิ้นนะครับ จากที่อ่านมาแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะใช้กี่ชิ้น เพราะว่าผมเองก็ไม่มีตัวนี้เหมือนกันนะครับ ของที่จะต้องใช้นะครับ ดาวที่ใช้ก็ใช้เป็นดาวสีฟ้านะครับ หาโคตรยากเลย ห้า ดวง ดาวเหลือง ยี่สิบ แล้วก็ใช้ Dragonic Crystal นะครับ เจ็ดสิบ หาได้จากด่านประตูของมันเองนะครับ แล้วก็ใช้ดาวเขียวนะครับ สี่ ใช้ดาวแสง หนึ่ง ใช้ดาวม่วง ห้า นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใช้เงินอีก สองหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะครับ ก็จะได้มาเป็นไอเทมสำหรับการ Evo นะครับ ประตูมังกรเนี่ยเราสามารถหาได้จากอินด่านท้ายๆนิดนึงนะฮะ ก็นี่เลยครับ Ancient Dragon Portal นะครับคุณผู้ชมประมาณนั้นนะฮะ ดูในด่านท้ายๆนะ มันก็มีเขียนบอกอยู่แล้วนะครับว่า drop ประตูอะไร เอาเป็นว่าใช้ประตู Ancient นั่นเองนะครับในการหารูปร่างหน้าตาประมาณนี้ มีปีกเป็นมังกรนะฮะ ตามนี้แหละตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะมาจากอนิเมะเรื่อง Fairy Tail นะครับ อิกเนียคุณผู้ชม นี่คือรูปร่างหน้าตาของโมเดลตัวนี้นะฮะ นี่เลย Dragon Mage นะครับคุณผู้ชม โมเดลเรียกได้ว่ามีชงอยที่เป็นคริสตัลนะครับ เหมือนกับพวกตู้ไคจูเลยนะคุณผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าและตัวนี้เนี่ยเนื่องจากได้เป็น True Spirit นะครับ damage ก็อาจจะเยอะกว่าปกติมากๆนะฮะ เห็นด้านล่างหรือเปล่าครับ บวก หนึ่งหมื่นหกพัน นะคุณผู้ชม damage เยอะมากๆจาก True Spirit นะครับ ตอนนี้ skill ชื่อว่า Dragon Fury นะครับ อันนี้เป็นอัปเกรดหนึ่งนะคุณผู้ชม damage ตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ บวกกับอีก หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับคุณผู้ชม cooldown ในการตีนะฮะ หกจุดหนึ่ง ระยะ สี่สิบสองจุดสอง นะครับถือว่าเป็นตัวที่ตีไกลมากนะครับตีไกลมากคุณผู้ชมบอกเลยตีไกลจัดนะครับเกือบทั้ง map อะโอ้โห map มันเล็กด้วยแหละ map นี้นะฮะเข้าใจได้ต่อไปเป็นอัปเกรดสองนะครับ damage สามหมื่นสามพัน นะครับคุณผู้ชมบวกกับอีก สองหมื่น ผมจะพูดแค่ด้านบนแล้วกันนะเพราะด้านล่างเนี่ยเป็นความสามารถจาก True Spirit นะครับ damage สามหมื่นสามพัน นะครับคุณผู้ชม เอส พี เอ นะฮะ cooldown ในการตี ห้าจุดแปด ระยะ สี่สิบสามจุดหก นะครับแล้วก็สำหรับ skill ในขั้นต่อไปนะครับอัปเกรดสาม skill จะชื่อว่า Dragon Beam นั่นเองนะครับเป็นการยิงเลเซอร์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ในขั้นนี้รูปแบบการโจมตีก็ประมาณนี้เป็น Circle เอ โอ อี แบบวงกลมไฮบริดอีกด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่าตีค่อนข้างเร็วนะ skill ก็เรียกได้ว่าสวยอ่ะคุณผู้ชมสวยเลยนะฮะเหมือน skill ผลมังกรของ map แนววันพีซหลากหลาย map อ่ะเออก็ skill ประมาณนี้แหละนะครับก็สวยดีคุณผู้ชมเอฟเฟกต์สวยส่วนตัวชอบตัวนี้เนี่ยมี passive ด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้ passive ของตัวนี้นั่นก็คือเป็นการเพิ่ม damage เผาไหม้ให้กับตัวที่ตี burn ได้นั่นเองนะสมมุติว่าผมวางตัวนี้ลงไปเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นบนหัวของตัวแอสตาเลยนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ passive ของตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆ ถ้าเราใช้ combo กับตัวที่ตีติด burn ได้ครับ มันจะเป็นอะไรที่เก่ง up level ไปมากกว่าเดิมอีก หรือว่าจะ combo กับตัวมันเองได้ ถ้าไม่ใช่ buff Almighty นะฮะ อย่างเช่น ไอ ดี ของน้องคนนี้เนี่ยเป็น buff ศูนย์จุดสอง นั่นหมายความว่ามันสามารถ combo กับตัวเองได้ เพราะตัวมันเองเนี่ยสามารถตีติด burn ได้นั่นเองนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นตัว burn ที่ดีที่สุดใน map นี้ณตอนนี้แล้วนะครับ จริง ๆ ดีสุดแล้วจริง ๆ นะคุณผู้ชม แล้วก็มาดูดีกว่านะครับเอ่อ skill Dragon Beam ในอัปเกรดสามก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ ก็จะเป็นการเอ่อมีฟอร์มเรียกมังกรออกมาแล้วนะฮะ โจมตีรัวๆ โอ้โห โจมตีรัวและก็ติด burn อีกด้วยนะฮะ โอ้โมเดลโคตรสวย ดูโมเดลมังกรก่อนแล้วกันนะฮะ โมเดลมังกรก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นร่างมังกรแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชม ด้านล่างก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะ ช่างมันครับ เพราะว่าร่างจริงเนี่ยมันคือมังกรนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ โจมตีเป็นลาย เอ โอ อี นั่นเองนะครับ เป็นการยิงกลุ่มพลังไปเป็น laser beam นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างเท่เลย damage สี่หมื่น ครับ แล้วก็ เอส พี เอ ห้าจุดสี่ ระยะ สี่สิบหกจุดสอง อัปเกรดสี่ damage ห้าหมื่น ครับ เอ่อ เอส พี เอ ห้า วิเป๊ะๆนะฮะ ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับคุณผู้ชม อัปเกรด ห้า ครับ มี skill ใหม่ชื่อว่า Dragon Line นั่นเองนะฮะ นี่เลยนะฮะ เป็นการโจมตีแบบทรงโคนแบบนี้นะฮะ เป็นทรงกรวย เออ แต่ว่ามังกรยิงข้างปากนะ <laughs> ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะ โมเดลอาจจะทำยากนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะ เออ ยิงข้างปากจริงๆนะฮะ มันอาจจะนับโมเดลจากตัวด้านล่างมั้ง แต่ว่าอย่าลืมนะฮะ ตัวด้านล่างมันไม่มีแล้ว ก็มังกรก็จะมีดอกไม้แปะด้วยนะฮะ ค่อนข้างเฟี้ยว ส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบโมเดลมังกรนะ อันนี้พูดตามตรงนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบโมเดลมังกรแต่มันเก่งไง เออ เก่งก็พอแล้วปะ ก็โอเคครับ ตอนนี้ damage หกหมื่นสี่พัน นะครับ เอส พี เอ หกจุดเก้า นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ระยะ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับ อัปเกรด หก นะครับ damage เจ็ดหมื่น เอส พี เอ หกจุดห้า วิ และระยะ ห้าสิบสองจุดแปด นะครับ อัปเกรด เจ็ด มี skill ใหม่อีกแล้วนะฮะ ชื่อว่า Dragon Slam นั่นเองนะฮะ น่าจะเป็น skill กระโดดหรือไม่ โอ้ โว้อันนี้ถือว่าว้าวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอัปเกรดไปนิดเดียวเอง โจมตี full แล้ว และดูนี่สิครับคุณผู้ชม ระยะของพี่แกคือ ครอบคลุมทั้ง map เลย ไม่สิต้องบอกว่าเกือบทั้ง map แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ map เลยนะฮะ damage เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ เอส พี เอ สี่จุดหก แล้วก็ระยะในการตี ห้าสิบสองจุดเก้า นะครับ อัปเกรด แปด นะครับ damage เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ เอส พี เอ สี่จุดสอง แล้วก็ระยะ ห้าสิบห้าจุดสี่ นะครับ อัปเกรด เก้า ครับ Dragon Travel ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นการควงนะฮะ ก็ตามชื่อเลยนะคุณผู้ชม เป็นการหมุนวนนั่นเองนะฮะ นี่หมุนแบบนี้เลยนะ ว้าว damage ตอนนี้นะครับ หนึ่งแสนนะครับคุณผู้ชม เอส พี เอ เก้าจุดสอง และระยะ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับ อัปเกรด สิบ นะครับ มี skill ด้วยนะฮะ เป็น skill active ที่เราต้องกดนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ damage หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอส พี เอ แปดจุดแปด ระยะ ห้าสิบสองจุดแปด นะครับ skill กดเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่า cooldown เยอะอยู่นะครับ อัปเกรด สิบเอ็ด นะครับ เอ่อ ก็ max level แล้วเอ้ย อัปเกรดได้ไม่เยอะนะ อัปเกรดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ damage หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เอส พี เอ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ระยะ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถวางได้สูงสุดถึง สอง ตัวละครด้วยกันนะครับ เพราะว่าอันนี้คือ buff ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถ buff ให้กันและกันได้นะฮะ ประมาณนั้นนะคุณผู้ชม ถ้าเป็น buff ศูนย์จุดสอง เนี่ย damage มันก็ประมาณ สองแสน แต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ เท่าที่ผมเนี่ยไปดูในกลุ่มมา damage peak สุด หกแสนโคตรคือมันหลุดนอกโลกไปแล้วนะฮะ คือมัน damage เยอะเกินนะครับ เดี๋ยวรอดู skill กดแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับ skill กดนะครับ โอ้โห ว้าว เรียกได้ว่าโคตรเท่เลยฮะ ก็ cooldown ค่อนข้างนานนะคุณผู้ชม damage ก็ช่างมันแล้วกันนะฮะ มันดูยากครับเรื่อง damage นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นตัวประตูที่ควรไม่สิ คุณต้องหาให้ได้นะฮะ เล่นได้ยันอนาคตแน่นอนครับ สองสาม อัปเดต พี่มังกรแกก็ยังเล่นได้แน่นอนนะครับ เก่งครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวมังกรนะครับคุณผู้ชม คลิปต่อไปผมจะรีวิวตัวอะไรอีกก็รอติดตามแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ประมาณนี้ถ้าชอบฝากกันกดไลค์ชอบมากๆฝากกันกด sub ใช่ครับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ